สวัสดีค่ะ มาพบกับตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากระบะพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะ เห็นมืดๆแบบนี้เรามาถ่ายคลิป YouTube ให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราเอารถ ในส่วนของ Raptor รุ่นเล็กๆของเรามาให้ดูค่ะ มาดูกันเลยนะคะ Raptor น้อยของเราคืนแบบไหนค่ะมาเลย นี่นะคะในส่วนของ Raptor คันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าฟอร์ดค่ะ FORD มากับสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ที่เป็นทรงของ Raptor เลยค่ะ ยังไม่พอเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงของเรายังมีแบบพิเศษขึ้นมาอีกค่ะ ก็คือในส่วนของฝากระโปรงเรานะคะ ก็จะเป็นสกู๊ป สไตล์แบบ Raptor เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ยังไม่พอค่ะ ในส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรอะคริลิกเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าด้านข้างของเราเป็นยังไงบ้าง ด้านข้างของเรานะคะ ส่วนในซุ้มล้อของเราก็จะเป็นซุ้มล้อของ Raptor เช่นกันค่ะ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุด Raptor นะคะ ก็จะตกแต่งด้วย Raptor เลย แล้วแม็กยางของเรานะคะ ก็จะเป็นแม็กยางของ ดีเซนตินะคะ ตัวนี้นะคะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275/55 R20 ค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องยกสูงเลยนะคะ ได้สบายสบายเลย ขยับมาด้านข้างกันเลยค่ะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ ก็เสริมมาด้วยคิ้วกันศาสตร์ค่ะหล่อๆเท่ๆเก๋ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนมือจับก็จะมีเบ้ารองมือจับนะคะ อย่างนี้ มาดูกันด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างของเราก็ยังเสริมมาด้วย ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ยังดูแบบกิ๊บเก๋ขึ้นมาอีก ยังไม่พอค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ roll bar แบบ Outlander นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ปืนกลค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ มาดูกันด้านหลังเพิ่มเติมเลยนะ มาดูกันเลย ส่วนด้านหลังของเรานะคะ ก็จะใส่ตัวครอบนะคะ ครอบกระบะเข้าไปนะคะ ก็จะมีลักษณะของ FORD ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่พอมีตัวอักษรอะคริลิกเพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เป็นตัว Ranger ค่ะ ส่วนสุดท้ายเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นกันชนเหล็กของยี่ห้อ Outlander เช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถดูแลให้กับลูกค้าได้อย่างดีเลย แล้วก็ในส่วนของ ชุดแต่งชุดนี้นะคะ ทั้งหล่อทั้งเท่เดี๋ยวจะบอกกันว่าทำไม รถคันนี้ถึงเป็นสีนี้ค่ะ แล้วมาดูกันเลยนะคะ ว่ารอบคันของเราจะหล่อแค่ไหน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัว Raptor น้อยของตุ๊กตานะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นรถรุ่น XLS ค่ะ เป็น Ranger 4 ประตูนะคะ แต่แต่งเป็น Raptor นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ปกติคันนี้จะเป็นสีดำเงาค่ะ แต่เรามีการ wrap ทั้งคันเพื่อให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ตุ๊กตาจะบอกในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้หล่อๆเท่ๆอย่างนี้นะ ใช้เงินออกรถเพียง 130,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเราทำดาวเริ่มต้นตั้งแต่ 25%ให้กับลูกค้าเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาสอบถามกับตุ๊กตาได้เลยที่ Ford rma สาขากระพึกเบอร์โทร 098-813-2749 แล้วมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย